โอ้โห มันคือวุ้นกับแมงมุม น่าขนลุกอะ ไม่รู้เลยว่าจะไหนแย่กว่ากัน แต่เรารู้แน่นอนทุกคนต้องลองมันกับช็อกโกแลต
Oh.
งั้นก็มาเริ่มกันเลย วุ้นเด้งๆจังเลย ฉันก็ทำแบบนั้นได้นะ ตลกจัง ไม่เอานะเวนสเดย์ฉันพยายามทำให้สถานการณ์ดีขึ้นอยู่นะ เธอลองมันคนแรกโอ้ไม่นะ มีดเหรอ ต้องใช้มันอย่างระมัดระวังนะ ก็ใช่แล้วมันคือมีด ฉันต้องใช้มันหั่นวุ้นเป็นชิ้นๆนะ ฉันไม่อยากกินทุกอย่างในครั้งเดียว
Okay.
ก่อนอื่นมาลองคำเล็กๆกับช็อกโกแลตกัน ประมาณนี้แหละพอแล้ว จุ่มลงไปในช็อกโกแลตได้ ดูไม่เลวนะ มันก็ไม่แย่ อะไรเหรอ ถ้าอยากดูแมงมุม นี่ไงล่ะ ไม่เอานะ มันก็แค่แมงมุม แถมยังอร่อยดีด้วย ฉันอยากกินวุ้นให้หมดเลยล่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกชอบมันด้วยซ้ำ หมดแล้ว ตอนนี้ก็อีก